ด้วยหลายเหตุผลด้วยกัน จริงๆแล้วทองคำเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาอย่างที่บอกค่ะเรามีการเก็บมาโดยตลอดคุณกีตาร์เพราะว่าเรารู้ว่าคนเล่นคนใหญ่ที่สุดคือจีน
ค่ะ
ขยับแรงมากในช่วงเวลา2ปีที่ผ่านมา เพราะอะไร เพราะว่าจีนต้องการที่จะคานอำนาจกับอเมริกาใช่ไหมคะ ถ้าอเมริกา สิ่งเดียวที่ทำให้เขาแข็งแกร่งก็คือดอลลาร์ซึ่งพิมพ์ได้ตลอดเวลาและไม่มีทอง back แต่เราทุกคนเชื่อเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเชื่ออเมริกา เราเลยเชื่อดอลลาร์ แต่อเมริกาก็ทำตัวประหลาดแปลกซะจนไม่อยากจะเชื่อแล้ว จีนรู้เรื่องนี้ จีนก็ทำ strategy ที่ตรงข้ามกับอเมริกาโดยการที่ โอเคหยวนจะแข็งแรงได้ งั้นฉันขอเอาทองเนี่ย back หยวนไปเลย คนไม่ได้เชื่อหยวน คนไม่ได้เชื่อจีนเหมือนเชื่ออเมริกา แต่คนเชื่อในทองคำเสมอ และแผนนี้ก็ใช้ได้ดี การเก็บทองที่ผ่านมาโดยตลอดระยะเวลาเนี่ย เราเห็นชัดมากเลยตัวเลขอะค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเก็บอันเนี้ยมาโดยตลอดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องของ macro economic เลย ดังนั้นพอร์ตนะคะ มันก็จะถูกปรับเหมือนกัน เพราะว่ามันมี เหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้น แล้วพอร์ตต้องปรับตาม แต่สัดส่วนมันไม่ได้เยอะเหมือนคนธรรมดาที่เขาเล่นกัน เพราะว่า 5%ของเงินใหญ่ๆ
ค่ะ
มันใหญ่มากอยู่แล้วอะค่ะ